ครับ สวัสดีครับ วรวิทย์ พิกุลทองนะครับ ชื่อเล่นชื่อบอยครับ เพื่อนๆก็เรียกว่าบอยอินคาครับ อาชีพทำเกี่ยวกับ post production นะครับ ก็จะเป็นงาน ดี วี ดี คอนเสิร์ตครับ แล้วก็เกี่ยวกับเสียงเป็นหลักครับ ก็ไลฟ์สไตล์นะครับ ผมทำงานที่บ้าน ก็ทำงานช่วงกลางคืน เนื่องจากกลางคืนมันก็เย็นแล้วก็เงียบนะครับ ทำเสร็จก็เช้า บางทีก็ตีห้าหกโมงเช้า แล้วก็ขึ้นนอน ซึ่ง ซึ่งก็เลยตอนนอนเนี่ย หลังจากใช้หูมาทั้งวันเนี่ย ผมก็ต้องการให้เสียงมันเงียบ แล้วก็ต้องเย็นเหมือนตอนนั่งทำงานนะครับ ก็เลยมีปัญหานิดหน่อย เรื่อง เรื่องของเสียงและความร้อน เพราะว่า อ่า บ้านที่มาทำงานเนี่ย ตอนที่ ตอนแรกเลยเนี่ย บนฝ้าเนี่ยมันจะไม่ได้มีฉนวน ไม่ ไม่มีวัส วัสดุกันความร้อนเลยนะครับ ก็ได้ยินทั้งเสียงนก มีทั้งความร้อน แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เปิดแอร์แล้วต้องเปิดเย็นกว่าตอนที่นั่งทำงานอีก ซึ่งห้องทำงานเนี่ยเป็นชั้นสอง ห้องนอนจะเป็นชั้นสามนะครับ ชั้นบนสุด ก็เลย อ่า เลือกที่จะหาวิธีแก้ไขปัญหา ก็มีเพื่อนแนะนำครับว่าลองหาฉนวนกันความร้อนมาติดดูสิ ก็จะกันเรื่องทั้ง ทั้งเรื่องเสียง ทั้งเรื่องความร้อนได้ ก็ลองพยายาม search ดูหาหลายๆยี่ห้อนะครับ เนื่องจากจริงๆผมก็จบคณะวิทยาศาสตร์มาด้วย ก็เรื่องพวกนี้ก็พอรู้อยู่เรื่องวัสดุ อืม เราก็เลยกังวลสิ่งแรกเลยคือกังวลเรื่องวัสดุที่เรียกว่าไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเพราะว่ากลัวว่ามันจะเป็นอันตรายเวลาเราหายใจด้วยครับ เนื่องจากแอร์ทั้งหมดจะเป็นแอร์ที่ฝังฝ้า เรียกว่าถ้ามันมีอะไรอยู่บนฝ้าเนี่ย ถ้าแล้วถ้ามันมีวัสดุแปลกปลอมมันจะอาจจะต้องลงมาข้างล่าง เราต้องหายใจเข้าไปแน่ๆครับ จนกระทั่งก็มีเพื่อนแนะนำให้รู้จัก Koolteg ก็ลองเข้าไปหาข้อมูลดู ปรากฏว่าก็เป็นยี่ห้อที่เรียกว่าปลอดภัย เพราะว่าก็รู้สึกว่าเขาใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ก็คืออย่างน้อยๆก็คือโพลีเอสเตอร์ ซึ่งเป็นวัสดุเดียวกับเสื้อผ้าที่เราใส่นะครับ ก็อ่ะเลยมั่นใจ ก็หลังจากนั้นก็ลองโทรติดต่อให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาตรวจสอบ แล้วก็ นัดวันติดตั้ง ก็ ติดตั้งไม่นานครับ ใช้เวลาไม่นาน เขาก็ขึ้นทางช่อง service ขึ้นไป แล้วก็ทำได้สัก ของผมนี่ประมาณสักไม่เกินไม่เกิน สองชั่วโมงครึ่ง ครับผม ก็เสร็จเรียบร้อย อ่าหลังจากนั้น สิ่งที่ที่เห็นความแตกต่างเลย สิ่งแรกเลยก็คือเรื่องเสียงที่เคยมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กบนหลังคาที่มันรั่วมาจากบ้านอื่นด้วย เพราะว่า ขณะที่เสียงรั่วมาจากบ้านอื่นน่ะเราเป็นคนนอนเช้าเราก็เราก็กลัวเสียงเราจะลอดไปบ้านเขาเหมือนกัน อันนี้ก็ทำให้เราคลายกังวลไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้ว แอร์จากที่เคยเปิด สัก ยี่สิบสาม เนี่ย ตอนหลังนี่หลังจากติดนี่ก็มาเปิดประมาณ ยี่สิบห้า องศาได้ก็ขึ้นมาอีก หนึ่งถึงสอง องศา มันก็เราก็รู้สึกเย็นเท่ากับเวลาที่เราทำงานอยู่ชั้นชั้นกลางบ้านแล้ว ก็ ผลที่ได้ก็มาวัดอีกทีหลังจากติดไป ปลายเดือนอีกเดือนหนึ่งถัดมาครับ ค่าไฟลดลง จาก ก่อนติดนี่ สี่พัน กว่าบาท มาเหลือประมาณสัก สามพัน สามพัน กว่าบาท เดือนที่น้อยที่สุดนี่สองเหลือ สองพันหนึ่งร้อย สองพันสองร้อย ก็เคยมีนะครับ ครับหลังจากที่ติดตั้งแล้วเนี่ย สิ่งแรกเลยก็คือเรื่องของความประหยัด แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของการดูดซับเสียง ก็ความประทับใจเนี่ยอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเนื่องจาก Koolteg เนี่ยเป็นแบรนด์ของคนไทย เพราะฉะนั้นเวลาเราติดต่อขอข้อมูลหรือค้นคว้าหาข้อมูลเนี่ยจะง่ายแล้วก็ช่างที่มาให้บริการเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีข้อมูลแน่น แล้วก็ให้ความรู้กับเราเยอะทำให้หายข้อข้องใจไปได้หลาย ๆ เรื่องนะครับ แล้วก็หลังจากติดก็พิสูจน์ได้ว่าเออมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆฮะ ก็ สำหรับคนที่ ต้องการประโยชน์หลาย ๆ เรื่องจากเรื่องกันความร้อนจากเรื่องดูดซับเสียงเนี่ยผมขอแนะนำยี่ห้อนี้ เพราะว่า เออจริง ๆ แล้ว search ดูจากเว็บเขาเนี่ย บริษัทเขาทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ดูดซับเสียงด้วย เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าไอ้ตัวแผ่นกันความร้อนฉนวนกันความร้อนทั้งหมดเนี่ยเขาจะออกแบบมาเพื่อให้มันมีการดูดซับเสียงได้ ผมว่ายี่ห้ออื่นอาจจะยังไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้มากนัก ก็เท่ากับว่าเหมือนเราได้ประโยชน์สองอย่างเลยนะครับ คุ้มค่ามากครับ